สวัสดีค่ะ ดิฉันเอมี่ ในตอนนี้ เราอยู่ที่ศูนย์อาหาร PIER 21 ชั้น 5 ในศูนย์การค้าเปิดใหม่เทอร์มินอล 21 ถนนพระราม 3 กรุงเทพมหานครประเทศไทยค่ะ อีกหนึ่งทางเลือกเวลาหิวในราคาประหยัด เรามาเดินดูว่ามีอะไรน่าทานบ้างนะคะ ปลาผัดเต้าซี่ ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ ข้าวมันไก่ แกงใต้ มังสวิรัติ ผัดไทยหอยทอด ขาหมูกรอบ ข้าวแกง อาหารตามสั่ง ขาหมู ข้าวต้ม ก๋วยเตี๋ยวราดหน้า กะเพราถาด วิวแม่น้ำเจ้าพระยาและสะพานข้ามแม่น้ำทั้ง 5 ค่ะ ก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำ
กลับบ้านนะ
ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลา ลาบส้มตำ ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นเนื้อสด ก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำตก ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นกุ้งปลา เป็ดย่างหมูแดงหมูกรอบ น้ำผลไม้และเครื่องดื่ม ไอศครีมกะทิมะพร้าว ชากาแฟ กาแฟโบราณ ของหวาน ที่นั่งฝั่งริมหน้าต่างชมวิว และที่นั่งฝั่งระเบียง มาก่อนเลือกที่นั่งก่อนและได้ทานก่อนนะคะ คนจะเยอะมากในช่วงวันหยุด ขอบคุณที่รับชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน ดิฉันเอมี่ สวัสดีค่ะ